สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วที่ช่องเบิร์ดรถมือสองเกรด A นะครับ วันนี้เบิร์ดมีกระบะหล่อๆสี่ประตูดุๆมาให้ดูทั้งหมดทั้งสามคันเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดเลยนะครับผม อ่าเริ่มจากคันแรกครับ คันนี้เป็น Isuzu สี่ประตูนะครับผมเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับผม Z Highlander ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าเท่านั้นนะครับผม ได้ไฟหน้าหล่อๆแบบนี้เลยครับ กระจังหน้าสวยๆ เห็นไหมครับ อ่า คันนี้เป็นปี สิบเจ็ด นะ ไมล์แสนสามหมื่นห้าพัน ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์โคมใสๆ ไฟส่องสว่างกลางวันครบๆ อ่า เป็นไงครับ คันนี้สวยเลยนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สวยจัดเลยครับผม ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม อ่า ขนาด สิบแปด นะฮะ มาพร้อมกระจก มา มีไฟเลี้ยวด้วยเรียบร้อย ตอนนี้มีราวหลังคาด้วยนะ มือจับโครเมียม สักครู่นะครับ คันนี้ภายในเป็นเบาะผ้านะ โอเค เบาะผ้า ครับ คอนโซลสวยๆเลยครับ เกียร์ธรรมดาสภาพใหม่ๆ เดี๋ยวดูไมล์กันนะ แชะเดียวติด โอเค คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับผม ได้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สี่ประตูนะ หัวน็อตเดิมไม่ถอดไม่แกะแน่นอนครับผม โอเคครับ มาดูเบาะหลังกันบ้างนะ โอเค ข้างหลังนะครับผม สภาพเบาะผ้าสวยๆ สีดำแบบนี้เลยนะครับผม ไม่มีริ้วรอยเลยนะ โอเค ใครที่หาสี่ประตูใช้งานอยู่จอดดูคลิปผมก่อนนะครับ สีดำทั้งสามคันนี้สวยหมดเลย เพดานสวยๆเลย โอเค คันนี้ปูพื้นกระบะ liner มาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ Z Highlander มีกันชนท้ายครบหมด มีโลโก้ฉลอง Isuzu หกสิบ ปีด้วย โอเคครับ คันนี้ผ่านไปแล้วที่ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่กันเอ่ย สเตลนะ สเตลเลยตัวนี้ สักครู่นะครับ คันนี้ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เป็นรถปี สิบแปด นะครับผม อ่า สเตลนะ คันนี้ อ่า ไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์เลยแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเลย คันนี้จัดทรงลงแม็กครบหมดแล้ว มีกระจก อ่ะ เนี่ย มีกระจกมองมุมด้วยนะครับ ไฟตัดหมอกครบเลยนะครับผม สีดำน่าใช้ทุกคันนะ รถเราเป็นรถมือสองคัดเกรด A มาแล้วทุกคันเลยนะ โอเค คันนี้ไต่แม็กแต่งสวยๆเลยครับผม เป็นแม็กขนาด สิบแปด นะครับผม อ่า ขอประทานโทษครับ แม็ก สิบเจ็ด นะ สวยๆครับสวยทุกคันนะครับผม อ่าคันนี้เป็นปี สิบแปด ไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นครับ หนึ่งจุดเก้า Stealth สี่ประตูเกียร์ธรรมดานะ อ่าสภาพแบบนี้เลยครับ สวยๆเลย เบาะผ้าครับผม ภายในเป็นเบาะผ้าครับ ไมล์แท้นะ ดูไมล์นิดนึงครับ เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นโอ้รถผมไมล์ไม่ถึงแสนนะครับ สภาพสวยเดิมเกรด A จริงนะ โอเค ดับเครื่องได้พวงมาลัย multifunction แล้วด้วยนะครับผม เป็นไงบ้างครับ นี่ปูพรมกระดุมให้แล้ว สภาพสวยๆครับผม นี่หัวน็อตไม่เคยถอดเคยแกะครับฝาประตูนะ โอเคดูท้ายกันบ้างนะ ท้ายเบาะผ้าสีดำสวยๆเลยครับคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้ว เพดานสวยๆแบบนี้เลยครับปูพรมกระดุมสวยๆสภาพ น้องๆป้ายแดงเลยนะใครที่มองหาอีซูซุสี่ประตูใช้งานอยู่นะแนะนำเลยครับผมเลือกได้เลยชอบคันไหนก็จัดคันนั้นนะครับ มีรอยนิดนึงนะครับนี่รอยขีดข่วนนะครับถ่ายให้ดูหมดเลยนะ นี่ Stealth มี roll bar ติดมาให้แล้วด้วยนะครับผมคันนี้สวยๆเลยนะ ปูแม็ก liner ให้ครบหมดแล้วนะครับผม ไงบ้างครับ สวยจัดเลยคันนี้ Stealth นะ โอเคมาดูคันสุดท้ายกันนะครับเป็นเจ้าดำนะครับผมอีกหนึ่งคันนะครับผมเกียร์ธรรมดาเหมือนกัน คันนี้เป็น Isuzu หนึ่ง อา ขอประทานโทษครับ สามจุดศูนย์ Z Plastic ไปเลยครับผมปี สิบหก ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์ เก้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับโอ้โห สวยจัดเลยครับผมบอกเลย สี่ประตูทั้งสามคันนี้ครับผมชอบคันไหนก็จัดคันนั้นนะครับ ได้ทุกคันนะ คันนี้สภาพไฟหน้าโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ คิ้วโครเมียมด้วย สภาพพร้อมใช้งานทุกคันนะครับเกียร์ธรรมดาใครสายแบกนะครับสายลุย อึดถึกทนห้ามพลาดนะครับอีซูซุนะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วนะ แม็กเป็นสีบรอนซ์แม็กเดิมแท้โรงงานขนาดสิบแปดนะครับผม ใต้ท้อง clean clean นะ clean จัดเลยเห็นไหมครับ เป็นตัวยกสูงทุกคันครับผมนี่ที่ยงที่เหยียบครบหมด ไฮแลนเดอร์ติดครบกระจกตัวนี้โครเมียมนะใช่พลาสติกจะเป็นตัวท็อปนะอ่า บ้ามือจับโครเมียมติดกันสาดติดครบหมดนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังแล้วนะครับผมโอ้โหมีจอแอร์ออโต้นะครับ Z Plastic คอนโซลใหม่ๆพลาสติกหุ้มอยู่เลยตัวนี้ หืมไมล์เก้าหมื่นหนึ่ง กดไมล์ให้ดูสักครู่นะครับ สักครู่นะ เป็นเลขไมล์แท้นะครับคันนี้โอ้โหมาที่ผมไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอนนะ เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม โอ้โห กระจกพับไฟฟ้าแล้วนะแซดแพทริก น็อตฝากระโปรงก็มีถอดแกะทำสีครับรถผมคัดเกรดเอมาแล้วทุกคันครับมั่นใจได้ครับผมซื้อไปใช้งานเดียวครับเติมน้ำมันขับถ่ายน้ำมันเครื่องเติมเดียวครับสภาพสวยๆเลย โอ้โหคันนี้ ได้ยางมิชลินด้วยนะอ่า มิชลินโอ้โหสวยๆนะเพิ่งสังเกตเมื่อกี้มิชลิน Premacy เอส ยู วี นะคันนี้ยางปียี่สิบวิ่งยาวๆเลย นี่ ท้ายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอ้โหใส่แม็กไลเนอร์มาแล้วครับแม็กไลเนอร์ของผมทุกคันนี่แทบไม่มีรอยเลยนะครับผมถ้าไม่มีรอยแบบ คนของหนักครับแสดงว่าเจ้าของอะครับผมเขาใช้งานถนอมมากนะรถผมคัดเกรด A ทุกคันไม่ต้องห่วง โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันข้างหน้านะ โอเค ใครสนใจอีซูซุนะครับสามคันนี้นะครับผม รถสวยเดิมคัดเกรด A นะครับ โทรหาเบิร์ดได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สาม สี่ แปด สี่ ศูนย์ นะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาทุกคันเลยนะครับผมสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะสีดำดุๆสวยๆแบบนี้เลย สำหรับพี่ๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผม ใครที่ต้องการมาดูรถตัวจริงมาหาผมได้นะครับที่สนุ๊กคาร์นะครับผมอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะครับผม อยู่ติดถนนใหญ่ร่มเกล้าเลยย้ำอีกครั้งนะครับพี่ๆคนไหนที่ชมช่อง YouTube เบิร์ดอยู่นะครับผมมั่นใจได้ครับผมรถเราคัดเกรด A มาแล้วนะครับผม ถ้าไม่สะดวกมานะครับผมเรามีบริการรับจองออนไลน์ add ไลน์ add เบอร์มาคุยกันก่อนได้นะครับผมเรามีบริการไฟแนนซ์นัดเซ็นให้ถึงบ้านเลยนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกมารับรถเอง เรายังมีบริการรถสไลด์นะครับขนรถคันนี้นะครับชอบคันไหนเราจะขนไปให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้เบิร์ดต้องไปก่อนขอบคุณครับ